เวลา 14:03 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและผู้รับผิดชอบโครงการตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจัดการประชุมสัมมนาครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประจำปี 2567 ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ปฏิบัติงานและผู้สนับสนุนโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติ ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการประชุมสัมมนาครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประจำปี 2567 โครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและหน่วยงานร่วมสนองงานโครงการตามพระราชดำริจัดการประชุมสัมมนาเป็นครั้งที่ 43 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 เมษายน 2567 เพื่อรับทราบแนวทางพระราชดำริเพิ่มเติมรับทราบผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริในรอบปีที่ผ่านมาและแลกเปลี่ยนประสบการณ์แนวทางแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆในการบริหารจัดการงานโรงเรียนและโครงการตามพระราชดำริตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารระยะ 5 พุทธศักราช 2560 ถึง 2569 เสร็จแล้วพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักสำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันแก่ผู้แทนกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและพระราชทานโล่รางวัลแก่ครูใหญ่และครูผู้สอนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนดีเด่นประจำปีการศึกษา 2566 จากนั้นนักเรียนในพระราชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้ธูปเทียนแพแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อจากนั้นพระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานสืบไป
ถวายความเคารพ
ไปเยี่ยมสมัยนั้นก็พวก ตำรวจตระเวนชายแดนเราก็เรียกกันว่าพวก ลุงลุงเนี่ย ดู เข้มงวดดีแต่ว่าเขาก็จะ มี ความตั้งใจที่จะให้ความรู้เด็กแล้วก็อยู่ให้ความเป็นอยู่ที่ดีเหมือนอย่างกับที่ มีลุงคนหนึ่งลุงคนหนึ่งเขาเขียนไว้หน้าที่พักเขาที่ ในส่วนหนึ่งที่ เลยเอามาวาดรูป แล้วก็ เขียน เป็นชื่อมาจากบท กลอนที่ลุงคนนั้นเขาเขียนไว้เช่นว่าจะจุดเทียนส่องสว่างที่กลางป่า เลือกว่าหน้าตาภาษาไหน ถึงลำบากจาก เท่าไหร่แต่ดวงใจของครูจะสู้ทน ก็รู้สึกเป็นคำขวัญประจำใจที่ ควรจะยึดถือ
โอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่คณะผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริตั้งแต่ปี 2523 ถึงปัจจุบันเป็นเวลา 44 ปี มีพระราชประสงค์ให้เด็กและประชาชนในถิ่นทุรกันดารมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทรงใช้การพัฒนาแบบบูรณาการทั้งด้านการเกษตร อาหาร โภชนาการ สุขภาพอนามัย การศึกษาสหกรณ์นักเรียน การอาชีพ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการรักษาวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น ทรงใช้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาแล้วขยายผลไปสู่ชุมชนกลุ่มเป้าหมาย ครอบคลุมตั้งแต่ทารกในครรภ์มารดาถึงเด็กปฐมวัย เด็กวัยเรียน เยาวชนและประชาชน ปัจจุบันมีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในโครงการรวม 222 แห่ง และมีสถานศึกษาในโครงการทั้งหมด 902 แห่ง กระจายอยู่ 52 จังหวัด นอกจากนี้ยังมีสถานศึกษาในต่างประเทศอีก 107 แห่งใน 10 ประเทศ
จากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน